นี่มันเป็นยันลมหายใจของเราเลยนะ อาจจะเป็นไทยเดนมาร์กก็ได้นะพี่ Hello my friend
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงพี่เนี่ย เอาห้องเนี้ย เฮ้ยแย่งแย่งแย่ง ข้างหลังสิ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เนี่ย
10 seconds left. 5 seconds.
โอ้ไม่ทันละ ไปหน้านู่นไม่ทันแล้วผม
Op 4 hasn't found the biohazard container.
เข้า มาทางตันอีก
Located during the assault.
เช็ด พี่ฝนโชคดีพี่ เข้ามาไม่ทัน <laughs> แม่วิ่งมาเร็วจังเลย อ้าวแฮตขาดอันหนึ่งนี่หว่า QE QE หน่อยพี่ QE หน่อย หันมาข้างหลังผมหน่อย พี่ฝน <laughs> กดแกดเจิตแล้ว QE ไง <laughs> มีคนเฟี้ยงระเบิด <laughs> นี่ปิดเลย ไหนพี่
Spotted the biohazard container.
เฮ้ย นี่นี่นี่ สู้ๆพี่ บนหัวเรากำลังจะระเบิด ไปยิงล่อมันทำไมล่ะลูกเพี้ย ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ไอพี่อิมบอกว่าอย่ายิงเล่น เฮ้ย <laughs> นี่ไงพี่คนละช่องเลย อ้าว ไม่เห็นวะ อ้าวห้าวสิ นี่ต้องวิ่งห้าว
15 seconds left. 10 seconds to go. Op 4, last operator standing. 5 seconds remaining. Op 4 eliminated.
ไปละฆ่าตัวตายละ
Mission successful.
จะเข้ามันก็เข้าทางเดียวกันหมดเลย ไม่มาทางอื่นกันบ้างเลยพวกนี้ เมื่อกี้ขำแอดกำลังจะยิงไอ้นี่ไอ้บาริเคดผม <laughs> ยิงติดกำแพงเว้ย ไม่โดน ห้องเดิมเลยจ้า ไม่ใช่ปืนนี้ โอเค เรียบร้อย เขารู้สึกบัดไส้เคสขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลย อยู่ดีๆมันก็ปรี๊ดขึ้นมาอยากยิงหัวทิ้งอ่ะ
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
ชึบ ชึบ แล้วก็ค่อยปิดใหม่ <laughs> เฮ้ยอีทวิต กลับเข้ามาอีกทีไม่ให้เหลือซากแน่นอน ผมโดน ทวิตมันช็อตอะแก้แค้นให้ผมหน่อย
Found the biohazard container. 10 seconds remaining.
ใช่
5 seconds. Op 4 drone has located the biohazard container.
เหมือนจะขาดเลนฟอสตรงนี้อันหนึ่งอะ ขาดเปล่าวะ เปิดรูเดิมเหรอ <laughs> เปิดรูเดิมเปิดรูเดิม ไม่ให้เข้านะ อ๋อแสดงว่ามันนอนอยู่ตรงนี้แน่เลยพี่ ไอ้ตรงนี้ผมบอกจะไปนอนอ่ะพี่ ใช่ไหม ไม่ได้เดินอะผมนั่งอยู่ ดูคาเวล่ากันดีกว่า ทำไมคาเวล่าวิ่งมองพื้นอ่ะ เรียบร้อยหนึ่งดอก โอ้ โอ้ จริงๆสมัยได้สี่นะเนี่ย ถ้ามันมองเห็นอะสแลชอยู่หลังรถอะระวังเด้อ รถขวาขวา เฮ้ย มันไม่ถึงตีโฟอะ บ้าบอ น่าจะเป็นโซเฟียมั้ง แอด อุ้ย หัวแตก ใช่
Op 4 last stop standing.
อ้าวติดฟอสแท็บ สแลชอยู่หลังรถอะ ใครแม่นๆหน่อย เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
Biohazard.
ทวิตนี่หว่า มีดฟันมัน มีดฟันมัน
Op 4 eliminated. Mission successful.
<laughs> ไม่ได้ฆ่าใครเลยแถมตายด้วยดูผมนะ พี่ยังมี assist นะ ผมไม่มี งอน อยากให้เกมจบไวไหมพี่ ใครอยากให้เกมจบไวบ้าง ต้องประกาศผ่านโทรโข่งมาเนี่ย เองอีกแล้วเหรอ ปิงอุตส่าห์หายแล้วนะนี่จะขึ้นมาเพราะไอ้นี่อีกแล้วนะเนี่ย
You need to locate the biohazard container.
ถ้าพี่ยิงมันทันมันก็เท่านั้นล่ะ ไม่มีนะ ไม่มีนะพี่เบ็ดเป็นใช่ ชั้นสอง ดิ
Well done. Biohazard container located. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds.
สวัสดีเพื่อน
Proceed to biohazard container location.
เฮ้ยลืมดูไปเผื่อเดี๋ยว วันนั้นเจอมันออกมาทางโน้นอีก ไม่พีค What โดนจากตรงไหนห้องข้างในนู่นเหรอพี่700 เมตร What <laughs> ผมจะยิงชิวแต่ทำไมผมยิงไม่ได้วะ ใช่เลย เฮ้ยไปโดนหลอกใช่ผมสิ ต้องให้พิมพ์ยิง <laughs> ถ้าพี่เห็นมุมของผมแล้วพี่จะบอกเขาว่า the fuck ไหนอะไรพี่แดงอ่ะเพื่อนเรา เอ้ยผมอะมัวแต่เล็งตกแฮทลงไป <laughs> ผมกำลังขำตัวเองไอ้นี่ไง <laughs> ตกแฮทไปให้คาเมล่ายิง <laughs> โดดธรรมดาเลยกลัวอะไร คาเมล่าวิ่งมาแล้วคาเมล่าวิ่งมาแล้ว โดดไป
10 seconds remaining.
อ้าว ข้างหลังครับพี่
One op 4 remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Good job. Container secure.
ดูสกอร์ผมดิ เน่าในเน่าจริงๆเลย2 3 6 2 50 2 62ต่อเองก็ได้ <laughs> นี่ แบบที่เขาเคยบอก คนที่เก่งจริงมักจะต้องไปทำอะไร <laughs>